สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลฟุตบอลในวันนี้กันครับโค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับวันนี้วันพฤหัสที่31 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ก็ยังคงมีฟุตบอลในลีกยุโรปเตะกันอย่างต่อเนื่องครับวันนี้โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจจะมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ทั้งหมด5คู่นะครับวันนี้ก็เป็นโปรแกรมของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเรามาเริ่มดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยครับคู่แรกเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมสปาร์ตาปรากจะพบกับทีมดินาโมซาเกร็บคู่ที่2เป็นทีมอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมจะพบกับทีมลูโดโกเลตคู่ที่3เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมฟิออเรนติน่าพบกับทีมราปิดเวียนนาคู่ที่4เป็นทีมเบซิตัสพบกับทีมดินาโมเคียฟคู่ที่5เป็นทีมแอสตันวิลล่าจะพบกับทีมฮิเบอร์เนียนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @here999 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 อย่าลืมแอดกันด้วยนะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดมาเริ่มกันที่คู่แรกเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมสปาร์ตาปาร์คจะเปิดสนามแจนนาลารีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมดินาโมซาเกร็บคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านสปาร์ตาปรากเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งมาดูผลงานของทีมสปาร์ตาปรากตอนนี้พวกเขารั้งจ่าฝูงของลีกเช็กโดยลงเล่นในลีกไป6นัดชนะ5นัดเสมอ1นัดยิงได้17ประตูเสีย5ประตูมีอยู่16คะแนนโดยผลงานของทีมเยือนดินาโมซาเกร็บตอนนี้อยู่อันดับ4ในลีกโครเอเชียโดยลงเล่นในลีกไป4นัดชนะ2นัดเสมอ1นัดและแพ้1นัดยิงได้6ประตูเสีย3ประตูมีอยู่7คะแนนมาดูผลงานกับพวกกันเอง head to head นะครับคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่4ครั้งแล้วก็จบไปที่ผลเสมอกันถึง3ครั้งแล้วก็เป็นทางดินาโมซาเกร็บชนะมาได้1ครั้งโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็ลงเล่นในฟุตบอลถ้วยใบนี้นัดแรกแล้วก็เป็นทางดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านและชนะทีมสปาร์ตาปรากไปได้ด้วยสกอร์3-1มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมสปาร์ตาปราก10นัดหลังสุดเป็นสปาร์ตาปรากชนะมาได้6นัดเสมอ3นัดและแพ้1นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่สปาร์ตาปรากลงเล่นเป็นสปาร์ตาปรากเปิดบ้านและชนะทีม MSK คาวิน่าไปได้ด้วยสกอร์3-1แล้วผลงาน10นัดหลังสุดก็ชนะราคามา4นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 44.4% สูงต่ำ10นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้4นัดครับข้ามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมดินาโมซาเกร็บ10นัดหลังสุดก็เป็นทางดินาโมซาเกร็บชนะมาได้6นัดเสมอ2นัดและแพ้2นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทีมดินาโมซาเกร็บลงเล่นดินาโมซาเกร็บก็เปิดบ้านแล้วชนะทีมลิเยกามาได้ด้วยสกอร์2-1และผลงาน10นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง6นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ถึง 7 นัดครับ โดยผลงานในเลกแรกที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นทีมดินาโมซาเกร็บที่เปิดบ้านเอาชนะทีมสปาร์ตาปรากมาได้ก่อนด้วยสกอร์3-1 แล้วเกมนี้ก็จะกลับมาเล่นในเลกที่ 2 โดยเกมนี้ต้องลงเล่นในบ้านของสปาร์ต้าปรากในราคาคู่นี้ให้ทีมสปาร์ต้าปรากเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่าทางสปาร์ต้าปรากเกมนี้ก็ยังพอมีความได้เปรียบอยู่มากพอสมควร ถึงแม้ว่าในนัดแรกพวกเขาแพ้มาถึง 3-1 แต่เกมนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง เกมนี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าทางทีมสปาร์ต้าปรากน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ครับ เพราะในฤดูกาลนี้พวกเขามีเกมในบ้านที่ดี ถ้าเกมนี้ทางทีมสปาร์ต้าปรากมีโอกาสจบสกอร์ที่คมๆ เกมนี้พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะได้แน่นอนครับ คู่นี้โค้ชเฮเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมสปาร์ต้าปรากสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่สปาร์ต้าปรากจะเปิดบ้าน และจะเอาชนะทีมเยือนดินาโมซาเกร็บไปได้ด้วยสกอร์3-1 ครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะเปิดสนามโยอันคัพอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมลูโดโกเลตคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1ตรงในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมอาแจ็กซ์ตอนนี้อยู่อันดับ 9 ในลีกฮอลแลนด์โดยลงเล่นในลีกไป 2 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัด ยิงได้ 6 ประตูเสีย 3 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนดูผลงานของทีมเยือนลูโดโกเลตตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 5 ในลีกบัลแกเรียลงเล่นในลีกไป 6 นัดชนะ 4 นัดและแพ้ 2 นัด ยิงได้ 19 ประตูเสีย 4 ประตูมีอยู่ 12 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head คู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 1 ครั้ง แล้วก็เป็นผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็คือการเล่นในเลกแรกของถ้วยใบนี้ ทีมลูโดโกเลตก็เปิดบ้านและแพ้กับทีมอาแจกไปได้ด้วยสกอร์4-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมอาแจก10 นัดหลังสุด ก็เป็นทีมอาแจกชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 4 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่อาแจกลงเล่น พวกเขาออกไปเยือนทีมลูโดโกเลตในถ้วยใบนี้เลกแรก แล้วก็เป็นฝ่ายเก็บชนะมาได้ด้วยสกอร์4-1 และผลงาน 10 นัดหลังสุด ก็ชนะราคามา 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ถึง 8 นัดครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมลูโดโกเลต10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางลูโดโกเลตชนะมาได้ 5 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 4 นัด และผลงานนัดล่าสุดลูโดโกเลตก็เปิดบ้านและเอาชนะทีมเบโลสตาร่ามาได้ด้วยสกอร์5-0 โดยผลการแข่งขันในเลกแรกเป็นทางทีมอาแจกนะครับที่ตุนความได้เปรียบมาก่อน โดยพวกเขาบุกไปเอาทีมลูโดโกเลตได้ถึงถิ่นที่สกอร์4-1 เลยราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอาแจกเป็นต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่าทีมอาแจกอาจจะไม่ค่อยเน้นผลมากเท่าไหร่นะครับในเกมนี้ แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่า และศักยภาพตัวผู้เล่นที่มีมากกว่า คู่นี้โค้ชเฮียก็เชื่อว่าทีมอาแจกน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ครับ แต่โค้ชเฮียก็คิดว่าพวกเขาไม่น่าชนะเกินแต้มต่อที่ต่อมากถึง 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมลูโดโกเลตสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมอาแจกจะเปิดบ้านและชนะทีมลูโดโกเลตไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเลกที่ 2 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมฟิออเรนติน่าจะเปิดสนามอาเตมิโอฟังคีต้อนรับการมาเยือนของทีมลาปิดเวียนนา คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1ตรงในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าเป็นต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมฟิออเรนติน่าตอนนี้อยู่อันดับ 5 ในลีกกันโชซีรีอาอิตาลีโดยลงเล่นในลีกไป 2 นัด ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด ยิงได้ 6 ประตู เสีย 3 ประตู มีอยู่ 4 คะแนน มาดูผลงานของทีมเยือนลาปิดเวียนนา ตอนนี้อยู่อันดับ 4 ในลีกออสเตรีย โดยลงเล่นในลีกไป 5 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 1 นัด ยิงได้ 11 ประตู เสีย 3 ประตู มีอยู่ 8 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง head to head ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 1 ครั้ง แล้วก็เป็นผลงานในเลกแรกนะครับในถ้วยใบนี้ โดยทีมลาปิดเวียนนาก็เปิดบ้านชนะทีมฟิออเรนติน่ามาได้ด้วยสกอร์1-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมฟิออเรนติน่า 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางฟิออเรนติน่าชนะมาได้ 5 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นฟิออก็เปิดบ้านและเสมอกับทีมเลเช่ไปได้ด้วยสกอร์2-2 และผลงาน 10 นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะราคามาได้ 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 44.4% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ถึง 6 นัดครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมลาปิดเวียนนา 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางลาปิดเวียนนาชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 3 นัดและแพ้ 2 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นลาปิดเวียนนาก็เปิดบ้าน ก็เสมอกับทีม WSG วัตเทนไปได้ด้วยสกอร์1-1 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ 4 นัดครับ และผลการแข่งขันในเลกแรกของถ้วยใบนี้ ก็เป็นทางลาปิดเวียนนานะครับที่ชนะมาได้ก่อนด้วยสกอร์1-0 เกมนี้เรากลับมาเล่นในบ้านฟิออเรนติน่ากันบ้างครับในราคาคู่นี้ให้ทางฟิออไปต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง ถึงแม้ว่าทีมฟิออเรนติน่าจะแพ้มาก่อนด้วยสกอร์1-0 แต่เกมนี้พวกเขาไม่น่าจะมีปัญหานะครับในการเก็บชัยชนะ โดยศักยภาพตัวผู้เล่นและระบบการเล่น ประกอบกับฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาทำงานได้ค่อนข้างดี เกมนี้โค้ชเฮก็ยังเชื่อว่าทางฟิออเรนติน่าน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้แน่นอนครับ แล้วก็น่าจะยิงเกินแต้มต่อที่ต่อแพงถึง 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมฟิออเรนติน่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้าน และจะเอาชนะทีมเยือนลาปิดเวียนนา ไปได้ด้วยสกอร์4-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่เบซิตัสจะเปิดสนามโวดาโฟนอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมดินาโมเคียฟคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1ตรงครับในราคาคู่นี้ให้ทางเบซิตัสเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 มาดูผลงานของทีมเบซิตัสตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 11 ในลีกตุรกี โดยลงเล่นในลีกไป 2 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัด ยิงได้ 2 ประตูเสีย 1 ประตูมีอยู่ 4 คะแนน ดูผลงานของทีมเยือนดินาโมเคียฟตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 8 ในลีกยูเครนโดยลงเล่นในลีกไป 3 นัด ชนะ 2 นัดและแพ้ 1 นัด ยิงได้ 10 ประตูเสีย 6 ประตูมีอยู่ 6 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 7 ครั้งก็เป็นทางเบซิตัสชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้ 4 ครั้ง โดยผลงานนัดล่าสุดทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นฟุตบอลถ้วยนี้ในเลกแรก โดยเป็นทางดินาโมเคียฟเล่นในบ้านและแพ้กับทีมเบซิตัสไปด้วยสกอร์3-2 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเบซิตัส 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางเบซิตัสชนะไปได้ 8 นัดเสมอ 2 นัด โดยฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับ 5 นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมเบซิตัสทำผลงานได้ดีมากครับ โดยเก็บชนะไปได้ถึง 4 นัดและเสมอ 1 นัด โดยในนัดล่าสุดก็ชนะทีมดินาโมเคียฟมาได้ด้วยสกอร์3-2 และผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง 7 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 70% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ 5 นัดครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมดินาโมเคียฟ 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางดินาโมเคียฟชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 3 นัด และผลงาน 5 นัดหลังสุดพวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเป็นฝ่ายเก็บชนะมาได้แค่ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด โดยในนัดล่าสุดก็เล่นในบ้านและแพ้กับเบซิตัสไปได้ด้วยสกอร์3-2 และผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 66.7% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ถึง 7 นัดครับ โดยผลงานในเลกแรกเป็นทางทีมเบซิตัสที่บุกไปเอาชนะทีมดินาโมเคียฟมาได้ก่อนที่สกอร์3-2 เกมนี้พวกเขาก็ยังได้เปรียบที่กลับมาได้ในบ้านเลยราคาคู่นี้ให้ทั้งเจ้าบ้านเบซิตัสเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮก็มองว่าด้วยศักยภาพด้านตัวผู้เล่น ประกอบกับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาในช่วงหลัง ที่ทางเบซิตัสทำผลงานได้ดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานการเล่นในบ้านที่เป็นจุดแข็งของทีมเบซิตัสโดยผลงาน 5 นัดหลังสุดในบ้าน พวกเขาเก็บชนะไปได้ถึง 4 นัด เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่พวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ได้สบายครับแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงเกินแต้มต่อด้วย คู่นี้โค้ชเฮเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมเบซิตัสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมเบซิตัสจะเปิดบ้าน และจะเอาชนะทีมเยือนดินาโมเคียฟไปได้ด้วยสกอร์3-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมแอสตันวิลล่าจะเปิดสนามวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมฮิเบอร์เนียนคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2ตรงราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเป็นต่อที่ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับ 7 ในพรีเมียร์ลีกโดยลงเล่นในลีกไป 3 นัดชนะ 2 นัดแพ้ 1 นัดยิงได้ 8 ประตูเสีย 6 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนดูผลงานของทีมเยือนฮิเบอร์เนียนตอนนี้รั้งอันดับ 12 ในลีกสกอตแลนด์ลงเล่นในลีกไป 3 นัดแล้วก็แพ้รวดทั้ง 3 นัดยิงได้ 5 ประตูเสีย 8 ประตูมีอยู่ 0 คะแนนมาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียว แล้วก็เป็นการเล่นในเลกแรกของถ้วยใบนี้ฮิเบอร์เนียนก็เปิดบ้านและแพ้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ 5-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมแอสตันวิลล่า 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางแอสตันวิลล่าชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 1 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็บุกไปเยือนทีมเบอร์ลี่แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์3-1 และผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปถึง 7 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 70% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ได้ถึง 7 นัดครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมฮิเบอร์เนียน 10 นัดหลังสุด เป็นทางฮิเบอร์เนียนชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ 6 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นฮิเบอร์เนียนก็เปิดบ้านและแพ้กับลิวินสตันมาได้ด้วยสกอร์3-2 ผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้มากถึง 9 นัดเลยครับ โดยในรอบนี้ทางแอสตันวิลล่าน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้อย่างสบายเลยครับ โดยผลงานในเลกแรกพวกเขาบุกไปเอาชนะทีมฮิเบอร์เนียนได้ถึงถิ่นถึง5-0 โดยในเกมนี้มีแนวโน้มว่าพวกเขาน่าจะ rotation นักเตะ โดยในเกมหน้าพวกเขามีศึกหนักในพรีเมียร์ลีก โดยต้องออกไปเยือนทีมลิเวอร์พูลในอีก 3 วันข้างหน้า rate ราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเป็นต่อที่ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียก็ยังมองว่าทางทีมแอสตันวิลล่าถึงแม้พวกเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นโดยเปิดโอกาสผู้เล่นตัวสำรองลงเล่นได้บ้างในเกมนี้ แต่ด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นที่มีมากกว่าเกมนี้พวกเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้แน่นอนครับ แต่โค้ชเฮียคิดว่าไม่น่าชนะเกินแต้มต่อที่ต่อแพงถึง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองฮิเบอร์เนียนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนฮิเบอร์เนียนไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับ ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 5 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันไปนะครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง 5 คู่นะครับเริ่มที่คู่แรกสปาร์ต้าปรากพบกับดินาโมซาเกร็บราคาคู่นี้ให้ทางสปาร์ต้าปรากเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อสปาร์ต้าปรากสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงถึงคู่อาแจกอัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านพบลูโดโกเลตในราคาคู่นี้ให้ทางอาแจกเป็นต่อที่ราคา2ลูกสูงต่ำเปิดที่3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองลูโดโกเลตสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำครับ มาถึงคู่ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านพบราปิดเวียนนาในราคาคู่นี้ให้ทีมเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าเป็นต่อที่ราคา2ลูกสูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมฟิออเรนติน่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงมาถึงคู่เบซิตัสพบกับดินาโมเคียฟ ราคาคู่นี้ให้ทางเบซิตัสเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมเบซิตัสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงถึงคู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าพบกับฮิเบอร์เนียนในราคาคู่นี้ให้ทางแอสตันวิลล่าเป็นต่อที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองฮิเบอร์เนียนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำครับก็จบกันไปนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง5คู่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ก็ add ไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @เฮีย999 @เฮีย999 @here999 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับมาพบกับโค้ชเฮียได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ